สวัสดีค่ะ พบกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะคะ วันนี้พบกับเอมมี่หลังจากที่พบกับพี่แขกไปหลายคลิปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเอมมี่นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยค่ะ วันนี้เอมมี่อยู่ที่หมู่บ้านสายโท 11 ใต้ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และตอนนี้นะคะเอมมี่ก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของคุณครูแอลนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณครูแอลเป็นอย่างสูงค่ะ ที่เรียกใช้บริการช่าง Suthep Maibap ที่ให้มาสร้างบ้านหลังสวยๆหลังนี้ค่ะ และใจดีให้รีวิวบ้านหลังสวยๆหลังนี้ให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มาก ไว้เป็นไอเดียและแนวทางต่อๆไปค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูรายละเอียดของบ้านหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้จัดฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องพระ 1 ห้องครัวและ 1 ระเบียงหน้าบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 108 ตารางเมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 9 เมตร ลึก 12 เมตร งบประมาณอยู่ที่ 1,300,000 บาทค่ะ
และส่วนของระเบียงนะครับจะมีความสูงจากพื้นอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับตัวบ้านจะสูงจากพื้นอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะครับระเบียงกับตัวบ้านจะห่างกันอยู่ที่ 10 เซนติเมตรเรามาดูรายละเอียดของหน้าบ้านกันนะครับเรามาดูในส่วนของ ช่องแสงของด้านหน้ากันก่อนนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นช่องแสงของห้องโถงนะครับก็เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับกระทุ้งข้างอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียวนะครับกระจกใสตัดเขียวประมาณนี้นะครับก็มีขนาดความสูงอยู่ที่ 1.80 เมตรนะครับแล้วก็กว้าง 55 เซนติเมตรนะครับมีอยู่ 2 ช่องเป็นช่องแสงของห้องโถงแล้วก็มีในส่วนของหน้าต่างบานเลื่อนนะครับเป็นอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสตัดเขียวนะครับ เลื่อนสลับซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงของห้องโถงนะครับขนาดหน้าต่างก็อยู่ที่ 1.30 เมตรสูง 1.40 เมตรนะครับถัดไปก็เป็นช่องแสงของห้องพระนะครับก็เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเช่นเดียวกันความสูงอยู่ที่ 1.40 เมตรเซนติเมตรนะครับแล้วก็กว้าง 55 เซนติเมตร ถัดไปก็เป็นในส่วนของห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนห้องที่3นะครับก็ขนาดอยู่ที่ 1.30 เมตรนะครับสูง 1.40 เมตร ก็เป็นช่องแสงของห้องนอนห้องที่3นะครับ ในส่วนของผนังก็เป็น ผนังโทนสีฟ้าอ่อนนะครับตัดกับบัวปูนนะครับบัวปูนปั้นขนาด8เซนติเมตรนะครับ ตามผนังของตัวบ้านนะครับทั้งด้านล่างด้านบนเลยนะครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคา3 step นะครับมีหลังคาตัวบ้าน2 step แล้วก็ระเบียงอีก1 step นะครับในส่วนของโครงหลังคาก็กรุด้วยไม้ฝาเทียมนะครับ ไม้ฝาเทียมทาสีเทาออกน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสลับปูนนะครับ เป็นสลับปูนเป็นครีบปูนนะครับ เป็นครีบปูนตกแต่งนะครับก็เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างของตัวบ้านนะครับท่านผู้ชมต่อไปมาดูส่วนของ texture หน้าบ้านนะครับว่าตกแต่งหรือกรุด้วยอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ texture หน้าบ้านนะครับก็เป็น signature เป็นลายเซ็นของช่างสุเทพเลยนะครับก็คือกรุด้วยไม้ฝาเทียมนะครับ ทาสีขาว แล้วก็ตัดกับผนังนะครับในส่วนของสีฟ้านะครับเป็นผนังสีฟ้า ช่องแสงตรงนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับก็เป็น กระเบื้องนะครับลายหินกาบ ตกแต่งประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันแรกนะครับก็คือระเบียงนะครับเฉลียงหน้าบ้านเป็นม้านั่งนะครับม้านั่งปูน มีขนาดความยาวอยู่ที่5เมตรลึก2เมตร50นะครับ เรามาดูในส่วนของเสาตกแต่งของระเบียงเฉลียงหน้าบ้านกันนะครับ ก็ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กรุด้วยกระเบื้องลายหินแม่น้ำนะครับ ขนาด40คูณ40นะครับ รอบเสานะครับก็ตัดด้วยบัวปูนขนาด8เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีอยู่2ต้นนะครับที่ตกแต่งนะครับ ให้มีขนาดใหญ่แล้วก็กรุด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับระเบียงนะครับก็จะมีในส่วนของระแนงตกแต่งนะครับระแนงฝ้าก็เป็นไม้ระแนงเทียมมีอยู่3แผ่นนะครับ เป็นแผ่นยาวเลยนะครับ ทาสีแดงนะครับแดงแสด ในส่วนของโครงระเบียงก็เป็นเหล็กกล่องขนาดนิ้วคูณนิ้วทาสีดำนะครับ ผมลืมรีวิวในส่วนของโคมไฟนะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็มีโคมไฟกิ่งอยู่3โคมนะครับก็อยู่ในงบ1.3 ล้านเช่นเดียวกันนะครับ เป็นโคมไฟกิ่ง2บนล่างนะครับ อยู่ตามเสาของระเบียงหน้าบ้านแล้วก็อยู่ตรงมุมในส่วนของด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูฟังก์ชันแรกกันนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับก็กว้างอยู่ที่2เมตร50ยาว5เมตรนะครับตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันแรกนะครับ ก็มีบันไดอยู่3ขั้นมีจมูกบันไดอลูมิเนียม ชนิดเงานะครับอยู่ตามบันไดทุกขั้นเลยนะครับ ก็ในส่วนของพื้นบันไดก็ปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบขนาด30คูณ30สีครีมนะครับเดินขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะครับเป็นฟังก์ชันแรกของตัวบ้านนะครับ เรามาดูรายละเอียดของพื้นกันก่อนนะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องขนาด40คูณ40ลายไม้นะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของฟังก์ชันแรกของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างช่องแสงของห้องโถงอีกเช่นกันนะครับ ขนาดเมตร30สูงเมตร40นะครับตามขอบของหน้าต่างก็ตกแต่งด้วยบัวปูนขนาด8เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศของระเบียงหน้าบ้านนะครับก็เป็นม้านั่งนะครับม้านั่งปูนเอาไว้นั่งกินลมนะครับอันนี้คือรายละเอียดฟังก์ชันแรกของหน้าบ้านนะครับในส่วนของ top ของม้านั่งนะครับก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด40คูณ40ลายไม้นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นม้านั่งปูนนะครับ ถัดออกมาครับจะเป็นในส่วนของช่องทางเดินนะครับเป็นโถงทางเดินนะครับยาวลึกลงไปถึงในส่วนของห้องครัวเลยนะครับโถงทางเดินตรงนี้ก็มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับ เป็นฟังก์ชันที่จะแจกจ่ายไปตั้งแต่ละฟังก์ชันภายในของตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับฟังก์ชันแรกก็คือห้องโถงนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็จะมีประตูบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสตัดเขียวนะครับ เดินเข้าไปก็เป็นห้องโถงขนาด5คูณ3.50 เมตรนะครับ ในส่วนของสวิตช์กับปลั๊กก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงทางเข้าเลยนะครับ ทางเข้าตรงประตูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นสวิตช์ควบคุมในส่วนของโคมไฟดาวไลท์กับโคมไฟ LED นะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์แอร์นะครับ ก็อยู่ในงบ 1,300,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับก็ช่างก็ติดตั้งในส่วนของเบรกเกอร์แอร์ไว้ให้นะครับช่างแอร์มาก็ติดตั้งแอร์ได้เลยนะครับ ค่อนข้างปลอดโปร่งมากครับท่านผู้ชมในส่วนของภายในนะครับก็จะเป็น โทนสีชมพูนะครับชมพูโอรสประมาณนี้นะครับในส่วนของผนังตัวบ้านนะครับ ก็มีช่องแสงอยู่3ด้านนะครับอย่างที่รีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวบ้านด้วยมารีวิวม่านด้วยนะครับนอกจากจะ มารีวิวบ้านแล้วก็มารีวิวม่านของ SR ผ้าม่านนะครับสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับผมจะแปะหมุดไว้ใต้คลิปนะครับทั้งเบอร์โทรช่างแล้วก็เบอร์ของร้าน SR ผ้าม่านนะครับ เจ้าของบ้านก็เลือกเป็นม่านตาไก่นะครับ2ชั้นนะครับม่านทึบแล้วก็ม่านโปร่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของปลั๊กแล้วก็ช่องเสียบทีวีนะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกของตัวบ้านนะครับ มีปลั๊กให้อยู่1คู่เป็นปลั๊กกราวนะครับแล้วก็ช่องเสียบทีวีให้อยู่1ช่องนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีครีมขนาด60 x 60 กระเบื้องแกรนิโต้นี้ก็จะได้ทั้งหลังเลยนะครับยกเว้นระเบียงนะครับระเบียงจะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับขนาด40 x 40ในส่วนของพื้นนะครับตกแต่งด้วยบัวพื้นนะครับเป็นบัวพื้น PVC ลายไม้นะครับ ต่อไปดูส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับก็เป็นฝ้าหลุม2 step นะครับมีโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับอยู่ตามมุมของฝ้า4มุม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโคมไฟแขวนนะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้3สีนะครับ3ฟังก์ชันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่นะครับ3ฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ โอเคครับอันนี้คือรายละเอียดของห้องโถงนะครับเป็นฟังก์ชันที่2ของตัวบ้านนะครับ ต่อไปนะครับเดินออกมาก็จะเจอในส่วนของโถงทางเดินนะครับ โถงทางเดินนี้ก็แจกจ่ายไปตั้งแต่ละฟังก์ชันในส่วนของห้องนอนห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับ ทางขวามือผมเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ ประมาณนี้นะครับขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรมีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับ ก็เป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ด้านหน้าก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนบานยาวเลยนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสตัดเขียวนะครับขนาด2เมตรสูง1.40 เมตรนะครับเลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับแล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านทิศเหนือของตัวบ้านนะครับก็เป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนครับขนาด1.30 เมตรสูง1.40 เมตรนะครับ มีอยู่2ช่องนะครับ ปลอดโปร่งโล่งมากครับ ก็นอกนั้นรายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับแต่ด้านบนจะไม่มีหลุมนะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบ แล้วก็มีโคมไฟดาวไลท์ LED อยู่ตามมุมของสี่มุมของฝ้าเลยนะครับ ตรงกลางฝ้าก็มีโคมไฟซาลาเปาอยู่1โคมนะครับ ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนสีได้3สีนะครับ ยิปซัมฉาบเรียบนะครับ สวิตช์ก็อยู่ตรงประตูทางเข้าเลยนะครับก็เป็นมาตรฐานของการสร้างบ้านเลยนะครับ มีเบรกเกอร์ให้ทุกห้องเลยนะครับยกเว้นห้องน้ำนะครับกับห้องครัว สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะครับประตูทางเข้านะครับปลั๊กก็จะอยู่ต่ำลงมานะครับ อยู่ติดกับพื้นเลยนะครับสูงจากพื้นมาประมาณ30 เซนนะครับ เป็นปลั๊กใช้สอยของห้องนอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลายเตียงก็มีช่องเสียบ ทีวีแล้วก็ปลั๊ก3ตาให้อยู่1คู่นะครับเป็นปลั๊ก3ตาปลั๊กกราวนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับต่อไปดูส่วนของห้องพระกันนะครับ อันนี้จะเป็นห้องพระนะครับห้องพระนี่มีขนาดอยู่ที่1.50 เมตรยาว3.50 เมตรนะครับ ก็โทนสี ชมพูโอรสเช่นเดียวกันนะครับ มีช่องแสงอยู่1ด้านนะครับก็คือหน้าต่างบานกระทุ้งขนาด55สูง1.40 เมตรนะครับ อันนี้เป็นห้องพระนะครับท่านผู้ชมหรือจะดัดแปลงเป็นห้องอื่นก็ได้นะครับ ประตูก็เป็นประตูไม้อัดนะครับลายโมเดิร์นขนาด80สูง2เมตร บานพับผีเสื้อสแตนเลสอย่างหนาเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องสกัดในส่วนของวงกบกับบานประตูนะครับ นำมาติดตั้งได้เลยนะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันต่อไปนะครับห้องนอนที่2กับห้องนอนที่3นะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างโถงทางเดินนะครับ เรามาดู detail ตั้งแต่ประตูเลยนะครับเป็นประตูลายโมเดิร์นนะครับไม้อัด ขนาด80สูง2เมตรส่วนวงกบเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับทาสีน้ำตาลน้ำมันเงา ลูกบิดก้านโยก เขาควายนะครับ เข้าไปก็เป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับขนาด4คูณ3เมตร50ก็มีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับ แต่ห้องนี้พิเศษนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันปลั๊กและก็สวิตช์ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับ รายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับในส่วนของ ผนังและก็ฝ้านะครับ แต่พิเศษออกมาก็คือมีห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันนี้ก็มีให้อยู่ในงบเช่นเดียวกันเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีให้อยู่ในงบเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำในตัวของห้องนอนห้องที่2กันนะครับถือว่าเป็นห้อง master bedroom เลยนะครับเพราะมีขนาด ใหญ่แล้วก็มีฟังก์ชันห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ เรามาดูที่แต่ประตูเลยนะครับเป็นประตู UPVC ขนาด70สูง2เมตรนะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดในส่วนของโคมไฟห้องน้ำนะครับ เรามาดูรายละเอียดของพื้นของห้องน้ำกันต่อเลยนะครับก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด 40x40 นะครับลายประมาณนี้นะครับสวยงามมากเลย ไม่มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับจะทำพื้น slope จากในส่วนของ โซนแห้งนะครับให้ต่ำไปยังในส่วนของโซนเปียกนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะไหลลงไปที่ในส่วนของ floor drain นะครับท่อน้ำทิ้งนะครับ ในส่วนของโซนเปียกก็มีชักโครกชนิด two piece ถังน้ำโถนั่งนะครับแล้วก็มีอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือชนิดขาตั้งนะครับ อันนี้ก็อยู่ในงบเช่นเดียวกันกระจกเงานะครับ ราวตากผ้า ในส่วนของผนังก็ถูกด้วยกระเบื้องบุผนังขนาด20ยาว40นะครับบุในแนวนอน เป็นกระเบื้องสีขาวนะครับโทนสีสว่างเป็นเซรามิก บุตั้งแต่พื้นไปเลยนะครับ พื้นไปถึงฝ้าข้างบนเลยครับ ก็ตรงนี้ครับจะมีการตัดด้วยกระเบื้องลายพิเศษนะครับเป็นลายประมาณนี้นะครับในส่วนของโซนเปียกนะครับ เป็นกระเบื้องขนาด20ยาว40นะครับ ก็มีในส่วนของ rain shower แล้วก็ hand shower นะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้ก็อยู่ในงบเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีช่องระบายอากาศช่องแสงของห้องน้ำนะครับก็คือหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกพ่นฝ้าแล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ อันนี้คือมุ้งลวดนะครับ ผนังก็กรุด้วยกระเบื้องบุผนังทั้งห้องเลยนะครับ ด้านบนก็เป็นยิปซัมฉาบเรียบกันชื้นนะครับโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้ว อยู่1โคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องนอนห้องสุดท้ายห้องที่3นะครับก็รายละเอียดเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกันกับห้องนอนห้องที่2เลยนะครับ ครับผมออกมาจากในส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับเรามาดูส่วนของฟังก์ชันสุดท้ายนะครับแล้วก็ฟังก์ชันห้องน้ำนะครับก็คือฟังก์ชันห้องครัวนะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่2 คูณ 5 เมตรนะครับ ผนังก็ยังเป็นโทนสีชมพูโอรสเหมือนเดิมนะครับเป็นโทนสว่าง ในส่วนของมูลี่ก็เป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงนะครับค่อนข้างจะฟรุ้งฟริ้งหน่อยนะครับในส่วนของ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีขาว ขนาด60ยาวเมตร20นะครับ เป็นในส่วนของ top เคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็มีอ่างล้างจาน2หลุมนะครับเป็นซิงค์ล้างจานสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ มีก๊อกน้ำอันนี้ก็เป็นมูลี่นะครับของ SR ผ้าม่านนะครับ เรามาดูหน้าบ้านกันบ้างนะครับหน้าบ้านก็มีในส่วนของบานซิงค์คู่นะครับให้อยู่2ช่องนะครับ2บานนะครับ บานซิงค์คู่ PVC สีขาว ในส่วนของผนังหน้าเคาน์เตอร์ก็คือด้วยกระเบื้องบุผนังขนาด20ยาว40บุในแนวตั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนของห้องครัวนะครับก็เป็น ฝ้าฉาบเรียบนะครับมีโคมไฟดาวไลท์ LED อยู่2โคม ขนาด4นิ้ว ตรงนั้นเป็นช่อง service นะครับ อยู่ในห้องครัว ต่อไปครับมาดูส่วนของฟังก์ชันสุดท้ายคือห้องน้ำนะครับ เราดูรายละเอียดแต่ประตูเลยนะครับก็เป็นประตู เช่นเดียวกันกับห้องน้ำในตัวของห้องนอนเลยนะครับ detail รายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับ